สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็พาเจสสิก้ามาขายของเนาะ มาแต่เช้าพุ่นล่ะพี่น้องแต่ว่าลืมเฮ็ดวิดีโอ เอาของ แม่ย่าน่ะนะที่เลา ที่เลาบ่เอาแล้วเนาะมาขายพี่น้อง เอามาขายก็เลย ลืมเฮ็ดวิดีโอจ้อยนะ จอบเบิ่งเจสสิก้าก่อนพี่น้อง เราขออนุญาตไป ขออนุญาตไปอ่า ช้อปปิ้งก่อนนะ เห็นแต่เสือไวๆพี่น้อง หนาวหนาวบ่เช้า เขาเก็บเบิดแล้วพี่น้องสิบเอ็ดโมงกว่า สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว ขายได้ประมาณ ห้าสิบปอนด์นี่ล่ะพี่น้องห้าสิบหกสิบปอนด์ ห้าสิบนี่ล่ะมั้ง ห้าสิบหกสิบนี่ล่ะเพราะว่าจ่ายค่าล็อกไปแปดปอนด์ ก็สิมีแต่ของแม่ย่าเบิ่งพี่น้อง เป็นพวกหนังสือสิเอ่อหนังสือพวกของใช้เลานะเวลา พ่อปู่พวกเป็นเครื่องมือ เครื่องมือก็มี อันนี้ก็ของพ่อปู่เนาะ ขายบ่แพงได้ขายถูกๆ กลับมาแล้วกลับมาแล้วไม่มีเวลาทำวิดีโอเลย
No,
เนี่ย มันใช้
Sorry.
อือฮึ
Go on, Jesse.
ไปเอากระเป๋า เจสสิก้าทำอะไรอยู่ทิวติ ฮะ
Why is there a feather on my shoe?
อืม มันสีลาปานกระเบื้องเนาะสู เอาใส่กระเป๋าดีๆ